SKY Fresh Fluoride Mouthwash น้ำยาบ้วนปากสมัยใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อดูแลสุขภาพช่องปากครบทุกมิติ โดดเด่นด้วยสารสกัดสมุนไพรถึง ห้า ชนิด ได้แก่ชาเขียว ว่านหางจระเข้ ฟ้าทลายโจร พร้อมกับส่วนผสมสำคัญและเทคโนโลยีที่ทันสมัย เช่น Menthol Encapsulation ที่ช่วยระงับกลิ่นปาก และให้ลมหายใจหอมสดชื่นยาวนาน สูตรนี้นะคะใช้ง่ายอ่อนโยน ไม่เผ็ดไม่แสบปากเหมือนน้ำยาบ้วนปากทั่วไป แต่ยังคงประสิทธิภาพการดูแลช่องปากอย่างล้ำลึก มาดูกันค่ะว่ามีส่วนผสมสำคัญอะไรบ้างและช่วยเรื่องอะไร
โซเดียมฟลูออไรด์ป้องกันฟันผุโพแทสเซียมไนเตรตลดอาการเสียวฟัน
โพ ลด ซิงค์แลคเตต
ลดกลิ่นปากและลดการสะสมของคราบซี
พลัค
พี ซี และ ไอ พี เอ็ม พีลดการสะสมของแบคทีเรีย
ลด
พรีไบโอติกช่วยปรับสมดุลแบคทีเรียในช่องปากโซเดียมไฮยาลูรอนเนตเพิ่มความชุ่มชื้นให้ช่องปากอะลันโทอิน
โซ เพิ่ม อะ
ลดการระคายเคืองสารเทคโนโลยีของ
ผส
Menthol Encapsulation ลมหายใจหอมสดชื่นยาวนาน
ลม
SKY Fresh Fluoride Mouthwash ไม่เพียงแต่ช่วยป้องกันฟันผุและดูแลสุขภาพช่องปากอย่างล้ำลึก แต่ยังให้การดูแลที่อ่อนโยน พร้อมกับเทคโนโลยีที่ทันสมัย ที่ช่วยให้คุณมั่นใจในลมหายใจที่หอมสดชื่น และมีสุขภาพช่องปากที่ดีทุกวันค่ะ